ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
มังกรซ่อนกาย
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
<laughs> สมบัติอยู่ในมือใต้ล่าเป็นของข้า
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
<laughs> ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง เงินทองไหลมา
มังกรซ่อนกาย
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง มังกรซ่อนกาย
กิเลนน้อยมาแล้ว
มังกรซ่อนกาย
ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว
ใครกล้ามาขวางข้า ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว สุดยอดไปเลย
จากชุดกระจาย ถ้วยสมบัติทอง
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
<laughs> มาเล่นด้วยกันสิ
แน่จริงก็มาสู้กับข้าสิ
สหายอดทนไว้ สุดยอดไปเลยมังกรซ่อนกาย
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ใครกล้ามาขวางข้า รักนิรันดร์ ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
มังกรซ่อนกาย สุดยอดไปเลย เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
สุดยอดไปเลย เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
โชคหล่นทับ สุดยอดไปเลย มังกรซ่อนกาย
ข้าจะไปกินทะเลให้เรียบเลย
พระเจ้าเจ้ารวยแล้วเทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ยอดไปเลย
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่งถ้วยสมบัติทอง
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง ไว้ชีวิตด้วยเธอ
เจ้าแต่แต่รังแกค่ะ
วงล้อหมุนรอบ วงล้อหมุนเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
<laughs> ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับ
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
วงล้อหมุนรอบ ฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
วงล้อของ ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดได้ ฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
มังกรซ่อนกาย
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
ใครกล้ามาขวางข้า
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
ปืนใหญ่ไม่จำกัด
อยากลงโยนการลงโทษของราชินี วงล้อของข้า ฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิ
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับ วงล้อของ
มังกรซ่อนกาย
ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดได้
มังกรซ่อนกาย สหายอดทนไว้
ขอร้อง อย่าตีเขาเลย กิเลนน้อยมาแล้ว
ข้าจะกลับมาแก้แค้นพวกเจ้าอย่างแน่นอน เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ปืนแม่เหล็กไฟฟ้า
โชคหล่นทับ สุดยอดไปเลย
แจกชิปกระจาย เงินทองไหลมา
มังกรซ่อนกาย
ห้วยสมบัติทอง เงินทองไหลมา
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ไว้ชีวิตด้วยเถอะ
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า มังกรซ่อนกาย
เงินทองไหลมา
กิเลนน้อย
แสงทิพย์กระจาย เงินทองไหลกระจาย
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ถึงเวลาอาหารเย็นอีก
มังกรซ่อนกาย สุดยอดไปเลย สู้ได้แล้วใช่ไหม ไว้ชีวิตด้วยเธอ
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
สมบัติกิเลนน้อย
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
กิเลนนำโชค
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
อันดับหนึ่ง
โชคหล่นทับ
สมบัติอยู่ในมือใต้ล่าเป็นของข้า
ด้วยสมบัติทอง
เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะ
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
กับสมบัติเหล่า
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
มังกรซ่อนกาย